ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มารีวิวผู้รักษาประตู Epic ของฟรีนะครับผม นะฮะกิเยโม โอชัวนะครับผมกิเยโมโอชัวคนนี้ มา มาตึงๆ ตัวตึงนะครับผม เป็นโกที่ออกมาตัดบอลไกลนะนะฮะเก้าสองบูได้เก้าสี่นะครับ ถ้าใครบูได้เยอะกว่านี้ก็คอมเมนต์ได้นะเก้าห้าได้ปะ น่าจะได้แค่เก้าสี่นี่แหละผมว่านะโอชัว นะฮะโอเค stat เนี่ยโคตรอึ้งเหมือนกัน นะครับผมโคตรอึ้งเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าความเป็นโกเนี่ยแปดห้า จับบอลเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับผมปัดบอลแปดสิบได้อยู่ ปฏิกิริยาเก้าสิบถือว่าเยอะเลยนะ นะปฏิกิริยาเก้าสิบยืนตำแหน่งเจ็ดแปดนะ ถ้าโดยรวมเนี่ยที่ด้อยๆไม่ค่อยเด่นก็คือจับบอลกับยืนตำแหน่ง นะจับบอลกับยืนตำแหน่งอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะต้องรอดูในสนาม แต่เอื้องอีกอย่างหนึ่งก็คือกระโดดเก้าสิบแปด นะกระโดดเก้าสิบแปดโอ้โหผมว่าโดดดีอะนะโดดเซฟดีอะนะครับผมปฏิกิริยาก็ไวแต่อาจจะเสียตรงยืนตำแหน่งนะอาจจะยืนตำแหน่งแต่จับบอลเนี่ยผมว่าผมไม่ได้ติดอะไรนะจับบอลอาจจะมีกระชอกบ้างแต่ก็ ขอให้ไวอะนะครับผมแต่ยืนตำแหน่งเนี่ย อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันนะผมว่า ยืนตำแหน่งไม่ดีเนี่ยมีสิทธิ์โดนนะครับผมมีสิทธิ์โดนนะถึงจะปฏิกิริยาดีกระโดดดีก็เถอะนะถ้ายืนตำแหน่งไม่ดีเนี่ยนะโอเคแต่อึ้งๆก็คือกระโดดแม่งเก้าแปดอ่ะโอ้โหอย่างสุด นะ skill ก็ทั่วไปนั่นแหละนะฮะทั่วไปทั่วไปโอเค นะ โอเคมี skill เซฟจุดโทษนะ นะมี skill เซฟจุดโทษนะ นี้ โอชัวโอเคครับผมไป จับลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะโอเคครับผมมานะเกมเริ่มสำหรับโอชัวนะครับผมดูซิว่าจะมีทรงมีเซฟ ได้กี่ลูกนะครับผมอาจจะโดนยิงบ้างแหละเพราะว่าข้อเสียมันก็มีข้อดีมันก็เยอะนะครับผมไป เกมเริ่มสำหรับโอชัวนะฮะมาที่โอชัวผมถ้าเปิดออกจากเท้าเนี่ย ไม่ค่อยแม่นนะ บอลมันก็ไม่ได้พุ่งมากนะครับผมเรื่องการเปิดบอลแต่ก็ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะฮะมาที่ควารัสคิเลียม นะครับผมโอ้โห เอาดีโดดเซฟก็คือดีอะลูกเนี้ย นะครับผมหูโจโชไทม์ด้วยว่ะเนี่ยลูกเปิดมุมครับผม ออกมาตัดบอลหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ลูกสูตรเหรอ ลูกสูตรเยอะเหลือเกินเปิดอ่ะไม่มีอะไรลูกนี้เสียฟรีคิกว่ะโอ้โห น่ากลัวว่ะตรงนี้ เซฟได้ไหม คือฟรีคิกหลังๆมันเนี่ยยิงค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับผมที่ถ้าได้ยิงได้ไหมไม่ได้หรอกแล้วก็เคลียร์ไปก่อนนะครับผม ตึงๆฮะเรียบร้อย เปิดมาอย่างนี้โมดริช น่ากลัวเบนเจเดอร์ครับผมเปิดข้ามฟากมาอุ้ยอุ้ยต้องเคลียร์ไปก่อนนะมาที่สอนสอนฝั่งนู้นเชียร์ดักก่อน เกือบฮะ นี่มาครับผมแทงมาอุ้ยสอนยิงลูกนี้ล้มตัวปัดไว้ได้ฮะ โอเคผมจบเกมนี้ก็ถือว่าช่วยเซฟไปประมาณ สองสาม ทีเหมือนกันนะนะ สองสาม ทีเหมือนกันนะสำหรับอ่าโอชัวนะครับผมไม่เสียประตูนะครับผมไม่เสียประตูค่อนข้างดีเลยนะฮะมา ได้ไปกี่คะแนนในเกมนี้ นะ ได้ไปกี่คะแนนในเกมนี้ ได้ไป หกจุดห้า นะครับผมถือว่ามีจังหวะเซฟสวยๆแล้วก็ปฏิกิริยาค่อนข้างดีเลยนะ นะปฏิกิริยาค่อนข้างดีนะเดี๋ยวดูไฮไลท์ก่อนมีไฮไลท์ให้ดูหรือเปล่า น่าจะไม่มี นะ น่าจะไม่มีแต่เซฟสวยจังหวะเอ่อควารัสคิเลียนะ ลูกไหนวะ ลูกไหนวะ นะ มีจังหวะเซฟสวยๆในลูกนี้ละมั้งนะครับผม อือหือแต่ยิงแรงนะแต่โอ้โห นะกระโดดเซฟลูกนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะนะครับผมว่ามันได้เยอะแต่มันเดมันเซฟสวยนะครับผมไปต่อเกมต่อไปครับผมไปฮะโอเคผมมา เกมที่สองสำหรับโอชัวเกมแรกทำได้ค่อนข้างดีอยู่นะนะมีจังหวะเซฟประมาณ สองสาม ครั้งเซฟสวยๆเลยนะกระโดดดีปฏิกิริยาดีนะครับผมการยืนตำแหน่งถือว่ายังไม่พลาดนะจับบอลถือว่ายังไม่พลาดแต่ปัดบอลยืนตำแหน่งกระโดดเอ้กระโดดกับปฏิกิริยาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผม เมสซี่ครับผมเมสซี่มาเมสซี่มาปัดตรงกลางยิง ไม่เข้าว่ะ เจสุสยิงโอ้โหเซฟได้ว่ะ นะโอชัว โห เซฟได้เฉย มันควรจะเข้าเหมือนกันนะเนี่ยลูกเปิดนะผม จะมีการออกมาตัดบอลไหมไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับโอชัว มีไหมไม่ออกไม่ออกว่ะเมสซี่ฮะ ปั่นไม่รอดนะครับผมลูกนี้เจอลูกนี้นี่ใครก็เซฟไม่ได้ครับผมไปครับผม เปิด ยิง ยิงยากไปหน่อยลูกนี้เจอซุสผมลูกนี้ เต็มข้ออุ้ยรอดขาก็ไม่รอดนะรอดแต่มันไม่ตรงกรอบ นะโอชัวออกมาตัดบอลก่อน เ เปิดมุมอีกแล้วนะครับผมน่าจะไม่ออกมาตัดบอลนะ น่าจะน่าจะ น่าจะไม่ออกเห็นไหมไม่ออกลูกมุมนะยังได้มุมอยู่ โค้งๆเข้าไปซ้ายก้อยเข้าไป ออกไหมไม่ออกจริงว่ะอย่างนี้อันตรายเลยเนี่ย อย่างนี้อันตรายยิงอีกที ถ้าไม่ออกมาตัดบอลเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะ นะฮะ ไปเปิดขึ้นโมงหูเรียบร้อยเลยลูกนี้ นะเรียบร้อยเลยสำหรับโอชัวเอาไม่อยู่จริงนะแต่ก็เซฟเซฟมากเลยนะนะ โอเคจบเกมที่สองเอาจริงเนี่ยฝั่งผมเนี่ยไม่ได้เซฟแต่ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามเขาก็ใช้โอชัวเหมือนกันไงเลยจัดเต็มเลยนะครับผม นะแต่เกมครึ่งแรกเนี่ยเซฟดีมากเลยนะนะแต่มาเสียลูก ลูกปั่นของเมสซี่ก็ลูกโหม่งเมื่อกี้เรียบร้อยนะครับผมโอชัวได้ไป หกจุดห้า ก็เล่นดีสุดในทีมอะฝั่งตรงข้ามนะก็คือเกมครึ่งแรกเนี่ยบอกเลยว่ายิงไม่เข้ายังไงก็ไม่เข้าแต่มาเสียเกมครึ่งหลังนี่แหละนะครับสำหรับโอชัวนะเจอกับใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โหทีมแต่โอโอชัวไม่เซฟจัดเลยว่ะอันนี้ขนาดเวลหนึ่งวะเนี่ย ฝั่งผมเนี่ยไม่โดนบอลเลยนะครับผมได้ไปหกนะโอเค ไฮไลท์เหรอ หาดูไฮไลท์เกมครึ่งแรก นะ ลูกนี้เหรอ ฟาบินโย ยิงอุ้ยบิน ก็ไม่ใช่ว่าบินหรอกแต่ก็ ก็ไม่ได้จับหนึบขนาดนั้นนะ เห็นไหมมันมันก็ไม่ได้หนึบอะคือมันก็มีปัดลงบ้างนะครับผม มีปัดลงบ้างแล้วก็ลูกโมงลูกนี้ ใช่ไหมก็อืมชกบอลว่ะ ชกบอล นะไม่ถือว่าคืออารมณ์แบบจับเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจเอาไม่อยู่แล้วก็เลยแบบชกออกมาก่อนปัดออกมาก่อนอะไรเงี้ย นะฮะ โอเค เนี่ยลูกนี้โอ้โหลูกนี้ควรจะเข้ามากนะเซฟได้ <laughs> เซฟได้แบบอือหือโอเคเกมที่สองผ่านไปไปต่อเกมที่สามดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเคเกมที่สามนะครับผมสุดท้ายแล้วมา เกมแรกเนี่ยจังหวะเซฟสองสามครั้งเหมือนกันนะนะเกมสองเนี่ยฝั่งผมไม่ได้เซฟแต่ฝั่งตรงข้ามเขาก็ใช้เหมือนกันไงนะก็มีจังหวะเซฟสวยๆแล้วก็เป็นเวลหนึ่งด้วยนะอึ้งเหมือนกันเกมครึ่งแรกผมพยายามยิงหลายรอบไม่เข้า นะครับผมมาเกมนี้เกมที่สามแล้วนะครับผมก็ถือว่ากระโดดดีนะแต่จับบอลเนี่ยไม่ค่อยมีจังหวะจับบอลอารมณ์แบบไม่มั่นใจก็เลยปัดบอลออกมาก่อนชกออกมาก่อนอะไรเงี้ยก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหานะผมว่านะไม่ใช่ปัญหาเนมาว่ะเนมาว่ะ ยังไปไม่ได้หรอกเนมา เอาชิบหายแล้วไงยังได้อยู่เคลียร์มาก่อนนะครับผมเนมาครับผม เปิดมาอย่างนี้ขึ้นมงไม่ตรงนะลูกเปิดมุมว่ะนะเกมที่แล้วเนี่ยไม่ออกมาตัดบอลนะโอชัว ดูเกมนี้ตัวเวลตันสินะจะออกมาตัดบอลหรือเปล่าถ้าไม่ออกเนี่ยผมว่า มันก็ เสียวๆอยู่นะ นะเสียวๆอยู่นะจังหวะเปิดมุมเนี่ยนะ ยังไงฮะโอ้โห ไม่เปิดสักทีนะครับผม ไม่เปิดสักทีมาไปเข้มมา เนี่ย โค้งๆมาโค้งๆมา ก็ออกมาอยู่นะนะครับผมชกบอลออกไปได้หนึ่งครั้งนะเอาเกมที่แล้วอาจจะเป็นตัวที่ยังไม่ได้อัพเลเวลด้วยหรือเปล่าเลยไม่ออกมาตัดบอลแต่เกมนี้เนี่ยก็เป็นตัวปกติเวลตันนะครับผมออกมาโอเคเลยนะนะนี่มาครับผมนี่มาให้เรียบร้อยยิงได้ไหมไม่ได้เคลียร์ไปก่อน โอ้โหน่ากลัวจัดโอเคมาไทยมาก็ยังติดอยู่โอเคยิงเองละกันเซฟไปหนึ่งที นะเซฟไปหนึ่งทีสวยๆไปดีนะครับผมเปิดมาอย่างนี้ออกมาตัดบอลอยู่นะชกออกไปหนึ่งทีสวยๆนะ เบนเซม่าโอ้โหลูกจ่อๆอย่างนี้ไม่ได้เสียวเหมือนกันเอา คาเซมิโร่เอ็มบัปเป้ไม่ได้ยิง ตึงเปรี้ย โอเคจบเกมที่สามนะครับผมก็เกมนี้ก็ตึงๆอยู่นะจังหวะออกมาตัดบอลเนี่ยดีเลยนะนะแต่ไม่จับนะแต่ปัดเป็นการชกออกไปนะครับผมเป็นการชกออกไปก็อาจจะเป็นเพราะว่าเซฟไว้ก่อนเพราะว่าตัวนี้จับบอลไม่ดีอาจจะเป็นการแบบเซฟอะคือชกออกไปก่อนนะครับผมนะแต่เรื่องกระโดดผมว่ากระโดดดีเลยนะกระโดดกับปฏิกิริยาค่อนข้างดีเลยนะสำหรับโอชัว นะครับผม
Cohesion and the willingness to work hard as a unit, getting behind the ball,
โอเค เกมนี้จะไปเท่าไหร่
doing the ugly stuff.
ได้ไปหกเหมือนเดิมนะ ก็เป็นฟอร์มที่กลางๆถือว่าเซฟได้
That's what gets you clean sheets and wins. And that's where we have to end it from me, Peter Drury, and my co-commentator Jim Beglin.
นะเซฟได้ดีใน ระดับ หนึ่ง นะ การจับบอลที่ไม่ค่อยดีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป เป็นการ ชกบอลแทนนะจริงสังเกตดูเนี่ยจะเป็นการชกบอลนะฮะแล้วก็โดดกับปฏิกิริยาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะโอเคประมาณนี้สำหรับโอชัวนะครับผมตำนาน
A very good evening to you all.
epic ฟรีนะกระโดดเซฟถือว่าค่อนข้างสวยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย Let's